สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube คุณหลวงนิสสันและแฟนเพจ Facebook คุณหลวงนิสสันทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้คุณหลวงมีเรื่องจะมาขอความช่วยเหลือนะครับ ในส่วนของตัวคุณหลวงตอนนี้ก็ทำคอนเทนต์ลงคลิป YouTube มาก็ 200 กว่าคลิปแล้ว ตอนนี้บอกตามตรงว่านำเสนอรถไปเกือบทุกรุ่นและน่าจะทุกรุ่นและเกือบจะทุกสีเลยด้วยซ้ำนะครับ ตอนอยากขอความคิดเห็นจากสมาชิกทุกท่านครับว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะครับ แนะนำการใช้งานตัวไหน ข้อสงสัยการใช้งานอะไรก็ตามแต่ครับ ถ้าเกิดคุณหลวงพอจะมีความรู้แล้วก็หรือไปหาความรู้ตรงไหนมาทำเป็นคอนเทนต์นำมาเสนอให้ชมกันได้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็ยินดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงฝากนะครับ ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับในคลิปนี้หรือจะส่ง inbox เข้ามาที่ Facebook คุณหลวงก็ได้ หรือว่าใครมีไลน์คุณหลวงอยู่แล้วก็ add ไลน์ส่งมาก็ได้ว่าอยากทำตรงนี้ตรงนี้ ยังไงฝากด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นมาได้เลยกันเยอะๆเลยนะครับ จะเป็นการขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปที่จะมีเกิดขึ้นต่อๆไปนี้ ขอบคุณครับ